ญาติลูกค้าเป็นกรรมการวัดสร้างพระทองคำมาดูกันว่าลูกค้าจะได้รับเงินกลับบ้านไปเท่าไหร่นะคะ วันนี้ลูกค้าเก่าของร้านเรานำพระทองคำเลี่ยมทองประดับพลอยแดงมาที่ร้าน บอกกับทางร้านว่าต้องการเงินไปรักษาแม่เพิ่มเติม ลูกค้าเล่าที่มาว่า สมัยก่อนญาติของลูกค้าเป็นกรรมการวัด ได้นำทองคำไปให้ทางวัดสร้างพระทองคำขึ้นมา10 องค์ เพื่อบูชากันเองในหมู่ญาติของกรรมการ ฟังดูคล้ายๆเรื่องพระเครื่องในรายการโหนกระแส ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง เลยมาบอกต่อกับทุกคนว่าเรื่องแบบนี้มีอยู่จริงๆนะคะ พระทองคำเหรียญนี้ลูกค้าได้เช็คราคาตลาดพระมาแล้ว จึงเห็นว่าถ้าขายพระทองคำน่าจะได้มูลค่าที่สูงกว่า ทางร้านประเมินราคาพระทองคำกรอบพระไว้ประมาณ 90,000 บาท และแกะพลอยออกคืนให้กับลูกค้า งานนี้ทางร้านรับซื้อโดยไม่ต้องหลอมค่ะ เพื่อความรวดเร็ว ลูกค้าไม่ต้องรอนาน และเคสนี้ลูกค้าได้รับเงินกลับไป 103,341 บาท ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไปที่ไหนแล้วรู้สึกว่าโดนกดราคาคิดถึงเรา ร้านซื่อตรงรับซื้อทอง SC Plaza สายใต้ใหม่ ร้านเราไม่กดราคาและทำงานโปร่งใสต่อหน้าลูกค้าแบบ 100% ก่อนขายให้ลูกค้าตรวจดูราคารับซื้อทองที่จอทีวีหน้าร้าน เพื่ออัปเดตราคารับซื้อปรับราคาล่าสุดตามสมาคมค้าทองคำแบบเรียลไทม์และตอนเช็คเปอร์เซ็นต์ก็มีจอทีวีแสดงเปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันต่อหน้า ร้านเราอยู่ชั้น 1 ห้าง SC Plaza สายใต้ใหม่ ตลิ่งชันกรุงเทพ ติดกับร้านเชสเตอร์กิล หรือถ้าอยู่ไกลลูกค้าสามารถส่งพัสดุหรือเรียก Messenger แต่ละแอป ส่งของมาตรวจเช็คประเมินราคาและขายกับเราได้ ถ้าทางร้านเช็คแล้วเป็นโลหะมีค่า สามารถขายกับร้านเราได้ทันที ภายในวันที่เราได้รับสินค้า พร้อมถ่ายคลิปวิดีโอทุกขั้นตอน และส่งวิดีโอให้ลูกค้าก่อนโอนเงินค่าของและค่าขนส่งคืนให้ลูกค้า ติดต่อเราตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ